เอาละครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการลง mod ที่มีชื่อว่า Stardew Valley Expanded นะครับผม ตอนนี้ก็มีข่าวดีจะมาบอกนะครับ นั่นก็คือ mod Stardew Valley Expanded ภาษาไทยนะครับทำการแปล เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม แปลไม่ใช่ไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ <laughs> เพื่ออ่ามันเป็นตัว beta test นะผม เดี๋ยวผมจะสอนวิธีลง เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ยังไงดีอ่ะเขาเรียกว่าสอนลงท้ายๆนะครับ สอนลงข้างหลังนะ ตอนนี้สอนลง Expanded ก่อนนะครับ โอเคขั้นแรกที่คุณต้องมีคือลง SMAPI ให้เรียบร้อยหรือ SMAPI ให้เรียบร้อย นั่นก็คือ mod ตัว SMAPI ภาษาไทยตัวนี้นี่เองนะครับผมสามารถโหลดได้ใน Play Store นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ ใต้ล่าง description นะครับ ติดตั้งอะไรให้เรียบร้อยนะก็จะได้ตัวนี้มานะครับ ซึ่งเป็นตัวรันเกมของเรา ตัวเข้าเกมหลักๆ เลยต้องเข้าผ่านตัวนี้นะครับ โอเค เรามาเข้า mod อันนี้เหมือนเดิมเลยดีกว่า เดี๋ยวผมขอปัด Discord ทิ้งก่อนนะครับ โอเค <coughs> คุณต้องสมัคร Nexus Mod Manager ให้เรียบร้อยนะครับผมสมัคร ผมมีคลิปสอนสมัครเรียบร้อยนะฮะ อันนี้คือของผมเองนะครับ สมัครให้เรียบร้อยนะครับผม ต่อไป requirement นะครับ ใช่ requirement ต้องตรวจสอบก่อนเสมอนะครับ ผมจะเน้นย้ำทุกคลิปนะครับว่า ต้องตรวจสอบ requirement ก่อนเสมอว่าตัว mod ตัวนี้นะครับต้องการอะไรบ้างนะครับ ยกตัวอย่างเช่น mod ตัวนี้นะครับต้องการ หนึ่ง content patcher นะครับผม ซึ่ง content patcher นี่จะติดมากับตัว mod ภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค มีคนคอมเมนต์นะฮะ ติดมากับตัว mod ภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะฮะถ้าใครลง SMAPI เปล่านะครับผมหรือหรือ SMAPI เปล่านะฮะที่ไม่มี mod ภาษาไทยข้างในนะฮะให้โหลด content patcher ลงไปด้วยนะครับหนึ่ง content patcher นะครับต้องมีนะฮะถ้าไม่มีก็โหลดลงนะครับสอง Farm Type Manager โหลดเลยนะครับ ผมโหลดเรียบร้อยแล้ว Farm Type Manager ตัวนี้ฮะเดี๋ยวผมจะตีกรอบแดงๆไว้ให้นะครับ Farm Type Manager ไม่ใช่ตีกรอบดิลูกศรก็ได้นะฮะ เอ้ากรอบดีกว่า เอ้าเรื่องมากอีกกูลูกศรก็ได้นะฮะ Farm Type Manager นะครับหนึ่งตัวแล้วนะครับสองตัวสินะฮะถ้าใครไม่มี Content Patcher ก็ลง Content Patcher นะครับ งั้นผมจะไม่นับ Content Patcher แล้วกันนะฮะเพราะว่าผมลง mod ภาษาไทยนะฮะมันติดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคหนึ่ง Farm Type Manager สองนะครับ JSON Access นะฮะตัวนี้นะครับสาม พี วาย ที เค นะฮะ SMAPI เราลงเรียบร้อยแล้วนะครับ Space Core นะฮะตัวนี้สำคัญนะครับ แล้วก็ ที เอ็ม เอ็กซ์ แอล Loader นะครับตัวนี้ ลงเหมือนกันนะครับ แล้วก็ Wintergrass นะครับผม มีประมาณนี้นะครับ Farm Type JSON พี วาย ที เค Space Core ที เอ็ม เอ็กซ์ แอล Wintergrass นะครับ โหลดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมีหน้าตาแบบนี้เนี่ย เดี๋ยวผมขอตัดเข้าไปใน mod โปรแกรม อี เอส File Explorer นะครับ ตัดครับ เอาละครับ พอโหลดมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้หน้าหน้าตาแบบนี้นะครับผม นั่นคือ หนึ่ง Winter Grass ที เอ็ม เอ็กซ์ แอล Stardew Valley Expanded Space Corp พี วาย ที เค JSON Access Farm Type Manager นะครับ ได้มา เจ็ด ตัวนะครับผม ให้เราทำการแตกไฟล์ทั้งหมดเลยนะครับ จะแตก Winter Grass ก่อนเลยอันแรกนะครับ โอเค ต่อไป ที เอ็ม เอ็กซ์ แอล ที เอ็ม เอ็กซ์ แอล เสร็จ Stardew Valley Expanded นะครับ แปดสิบ เมกเลยนะฮะ Space Core นะครับ พี วาย ที เค นะครับ แตกไฟล์เลยนะฮะ โอเค พี วาย ที เค เสร็จแล้วก็ JSON Access นะครับ พอ JSON Access เสร็จแล้วนะครับผม อุ๊ย บัง ต่อไป Farm Type Manager นะครับ พอแตกไฟล์มาเสร็จนะครับ ก็จะได้โฟลเดอร์ที่แตกไฟล์มาแล้วอย่างนี้นะครับ ให้จิ้มเข้าไปในโฟลเดอร์หนึ่งทีนะครับ ก็จะเห็นชื่อโดดๆเลยนะครับ Farm Type Manager นะครับ ให้เราทำการตัดไปในวางใน mod นะครับ ที่ Stardew Valley เลยนะครับ เลื่อนลงข้างล่างนะครับ Stardew Valley นะครับ mod นะครับ วางเลยนะครับ โอเค ไปก๊อปมาให้หมดเลยนะครับ ที่เราโหลดมานะฮะ Farm Type เสร็จไปแล้วหนึ่งนะฮะ นี่จะลงเลยนะครับ ต่อไป JSON JSON Access นะครับ <coughs> Stardew mod วางนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ก็ JSON เสร็จแล้ว พี วาย ที เค ต่อไปนะครับ ตัดนะครับ Stardew mod วาง อุ๊ย ไม่ใช่เพิ่มดิ วางนะฮะ <laughs> เมื่อกี้กดผิดนะฮะ เหมือนเดิมนะฮะ ไปเอามาให้หมดเลยนะครับ เมื่อกี้เรา พี วาย ที เค เสร็จแล้วใช่ไหม โอเค พี วาย ที เค ลงแล้วนะครับ Space Core นะครับ ตัดนะครับ Stardew วางนะครับ mod วางเลยนะครับ ต่อไปอีกอันนึง Space Core เสร็จแล้วนะครับ ตัว Stardew Valley นะฮะ ตัวนี้ก๊อปให้หมดเลยนะครับ นี่นะฮะ เอาไปทั้งหมดเลยตัดนะครับ Stardew Valley นะครับ mod นะฮะ วางนะฮะ ถ้ามันบอกว่าเขียนทับนะฮะ ชื่อไฟล์นี้มีอยู่แล้ว คุณต้องการที่จะเขียนทับใช่หรือไม่นะครับ อันนี้ไม่ต้องสนใจนะครับ กดนำไปใช้ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าเราเคยลง mod นั้นๆแล้วนะครับ เขียนทับไปเลยนะฮะ กดติ๊กแล้วก็เขียนทับไปเลย รอมันเขียนทับแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค เสร็จแล้วนะครับผม Stardew Valley Expanded เรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ ต่อไป ที เอ็ม เอ็กซ์ แอล นะครับ ตัวนี้นะฮะ ตัดเลยนะครับ ไปวางใน Stardew Valley Mod นะครับ วางนะครับ โอเค ที เอ็ม เอ็กซ์ แอล เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปสุดท้ายคือ Winter Grass นะครับผม ตัดเหมือนเดิมนะครับผม ไปไว้ใน Stardew Valley <coughs> mod นะครับ วาง เขียนทับเลยฮะ เพราะว่าผมลง mod หญ้าไว้นะครับ มันเลยต้องการนะฮะ โอเค ก๊อปมาเสร็จหมดแล้วนะครับผม นี่คือวิธีการลง Expanded เดี๋ยวผมเข้าเกมไปให้ดูนะครับว่า Expanded เข้าไหมนะ ผมขอตัดคลิปก่อนนะครับ เอาเลยครับ ตอนนี้ผมกำลังเข้าเกมอยู่นะครับผม ไม่ต้องไปสนใจนะครับ <laughs> มันจะช้าหน่อยหนึ่งนะฮะ เพราะว่าอัดคลิปไปด้วยนะฮะ นี่ถ้าลงอะไรไม่ผิดพลาดนะครับ ก็จะไม่มีตัวหนังสือแดงๆขึ้นเลยนะครับผม ถ้าลงตามผมทุกอย่างนะ จะเป็นตัวหนังสือขาวๆแบบนี้เลยนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะฮะ เพราะว่ามอดตัวนี้มันค่อนข้างกินสเปคนะครับ แล้วก็ใช้ขนาดไฟล์ที่ใหญ่มากนะครับ มันเลยรันนานนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะดึงไฟล์มอดนะมาใช้นะครับ มาใช้ร่วมกับตัวเกมนะครับ โอเคนะฮะ รอแป๊บหนึ่งนะฮะ <coughs> ขอ skip เลยนะฮะ อ่าไม่ <coughs> เดี๋ยวผมขอลบ save เก่าก่อนนะครับ save ที่ผมเอาไว้ทดลองนะครับ ลบเลยนะครับ โอเค เรามาสร้าง save ใหม่กันเลยนะครับ เราจะได้รู้กันเลยว่ามันจะเข้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบไม่มี bug นะฮะ แนะนำให้เล่น save ใหม่นะครับ ถ้าลง Expanded นะครับ อ่า เอาเป็น Expanded ที เอช แล้วกันนะครับ จะได้ง่ายๆนะ แล้วก็อันนี้ตั้งเป็น ที เอช นั่นแหละ สิ่งที่ชอบก็ ที เอช นั่นแหละนะครับ จะตั้งอะไรก็แล้วแต่นะครับผม อันนี้ผมตั้งให้มันดูง่ายๆนะครับ โอเค กดสร้างตัวละครเลยนะครับ ตรงนี้ผมจะขอ skip เลยนะครับ ไม่อ่านนะฮะ มันช้านะครับ เดี๋ยวคลิปจะยาว เดี๋ยวมันจะ render ตัดต่อนานนะครับ skip นะครับ skip อีกเช่นเคยนะครับ อีกแล้ว อันนี้ไม่ต้องสนใจนะครับ มันกดรอเลยนะครับ มันแค่ค้างนะฮะ เพราะว่า มันโหลด mod อยู่นะครับนี่ครับถ้าลงเสร็จแล้วก็จะเข้ามาในเกมเสร็จแล้วนะครับ ให้เราทำการนะครับตรวจสอบเลยนะครับตรวจสอบ map เลยนะฮะว่ามีเพิ่มไหมนี่นะครับสังเกตได้ว่าจะมีตรงนี้เพิ่มมานะครับ นี่นะฮะตรงเมาส์นี้จิ้มนะฮะ แล้วก็มีตรงนี้เพิ่มมามั้งฮะเนี่ยจะไม่ผิดนะตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ด้วยนะครับตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วยนะฮะ โอเค แล้วก็นี่นี่นี่ตรงนี้นะครับ ปกตินะครับผม ตรง Quest Introduce นะครับจะมี เอ็น พี ซี ให้เราไปแนะนำตัวยี่สิบแปดคนนะครับแต่มอดตัวนี้นะครับ มันจะเพิ่ม เอ็น พี ซี มานะครับกลายเป็นสามสิบสี่คนนะครับ เดี๋ยวเราไปดู เอ็น พี ซี ที่เราแบบ หาง่ายๆกันเลยนะครับ ผมไม่รู้บ้านโซฟีอยู่ไหนโซเฟียไม่ใช่โซฟีโซฟีนี่มันผ้าอนามัย นะครับ โซเฟีย ผมหาไม่เจอนะฮะเดี๋ยวผมหาเจอแต่ แอนดี้นะครับบ้านของแอนดี้นะฮะ ซึ่งบ้านของแอนดี้ที่จริงจะเดินลงแถว ที่บ้านเราก็ได้นะครับแต่มันรกนะครับขี้เกียจนะฮะ รอแป๊บหนึ่งนะให้เวลามันแป๊บหนึ่งนะอันนี้ โอเคมันโหลด map นานหน่อยนะครับนี่ครับบ้านของเออไม่เกี่ยวดิเฮ้ย โอ้ยกระตุกนะฮะ นี่ครับคือแบบมันหน่วง <laughs> ต้องเล่นมุมมองใกล้ๆนะครับเออเดี๋ยว ประมาณนี้ลื่นนะฮะ โอเคลงมานะฮะ นี่บ้านแอนดี้แอนดี้นะฮะเอ้ยหัวหอมใครอะเฮ้ยโทษทีนะจ๊ะ โอเคแอนดี้ออกมาแล้วนะครับนี่แอนดี้นะฮะ เอ็น พี ซี ของ mod ตัวนี้เลยนะฮะ ลองจิ้มคุยดูนะฮะสังเกตได้ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับสำหรับใครที่ไม่มีปัญหาด้านภาษานะครับสามารถเล่น ไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปดูข้างหลังแล้วนะฮะถ้าไม่ลงภาษาไทยนะครับ สามารถเล่นไปได้เลยชิวๆนะครับ อ่าฮะโอเค ต่อไปนะครับผมผมจะสอนวิธีการ ลงภาษาไทยนะครับผมงั้นผมขอตัดคลิป ไปในหน้า Facebook ที่เขาโพสต์ Expanded ภาษาไทยนะครับขอตัดนะครับ เอาละครับตอนนี้เรามาอยู่หน้า Facebook เรียบร้อยนะครับที่ท่านอิวเป็นคนโพสต์ใน อ่าฮะนี่เวอร์ชันทดสอบนะครับแปลเสร็จแล้ว เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกนะครับ ให้เราเลื่อนลงมานะครับจะเห็นว่าโหลด เอส วี อี ภาษาไทยได้ที่ Dropbox นะครับผม จิ้มเข้าไปเลยนะครับ จะขึ้นมาหน้านี้นะครับผมแนะนำให้กดสามจุดข้างบนขวานี่นะครับแล้วก็เปิดกับโคมนะครับ แนะนำนะครับโคมนะฮะเพื่อความชัวร์นะครับ จะขึ้นหน้านี้มานะครับผมให้เราทำการหรือไปที่เว็บไซต์นะครับเดี๋ยวผมจะเขียนลูกศรไว้ข้างล่างนะครับ พอมาหน้านี้แล้วนะครับให้กดสามจุดข้างล่างชื่อเอ้ยข้างหลังชื่อนะครับ ข้างหลังชื่อ เอส วี อี Thai Beta สิบ นะครับผม ตรงนี้นะครับแล้วก็ดาวน์โหลดโดยตรงนะครับ โอเคทำการโหลดเสร็จแล้วนะครับผมให้เราทำการเข้าโปรแกรมจัดการไฟล์อะไรก็ได้นะครับผม ส่วนผมจะใช้โปรแกรมไฟล์ อี เอส File Explorer เหมือนเดิมนะครับ โอเคเราโหลดมาแล้วต้องอยู่ในดาวน์โหลดแน่อยู่แล้วนะครับคุณก็ได้ เอส วี อี Thai Beta zip มานะครับผมให้เราทำการ แตกไฟล์เลยนะครับ แตกไฟล์เสร็จแล้วนะครับจะได้โฟลเดอร์นี้มานะครับให้ทำการกดเข้าไปข้างในนะครับ ให้ Copy สองตัวนี้นะครับ ไม่ใช่ Copy ผมพูดติด Copy ตลอดเลยนะครับกดตัดนะครับ เอาไปไว้ใน Stardew Valley นะครับ mod นะครับ ผมขอย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับคุณต้องลงตัว Expanded ก่อนนะครับผมถึงจะลงตัว มอดภาษาไทยตัวนี้ได้นะครับต้องลง Expanded ของ Nexus ก่อนนะฮะที่ผมสอนลงข้างหน้านะครับลงตัวนั้นให้เสร็จก่อนนะครับค่อยมาทำตัวนี้นะฮะ กดวางนะครับ นำไปใช้ทั้งหมดนะครับเขียนทับนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะฮะโอเคเสร็จสิ้นนะครับ พอลงเสร็จแล้วนะครับงั้นไปเจอกันในเกมนะครับ อุ้ยเมื่อกี้กระตุกนะครับ <laughs> โอเคตอนนี้ผมกำลังจะเดินลงไปหาลุงนะครับเอ๊ะบ้านนี้บ้านใครเดี๋ยวผมขอตรวจสอบก่อนนะครับ มันคือแปลงผักของมานีนะครับนี่แปลแล้วนะครับเนี่ย เนี่ยถ้าขึ้นแบบนี้ก็แปลแล้วนะครับเนี่ยปกติมันจะเป็นของ Expanded นะครับ แปลว่ามอดภาษาไทยเราเข้าแล้วนะเพื่อความชัวร์นะครับต้องไปคุยกับ อ่า เอ็น พี ซี นะฮะเดี๋ยวผมหา เอ็น พี ซี ที่ไม่ใช่ลุงแอนดี้ก่อน ที่มันเป็นของมอดตัวนี้นะครับเพราะว่าบ้านนี้มันไปหาใครไม่รู้ อ้าวตัน โอเคลุงแอนดี้ก็ได้ <laughs> จะบังคับกูขนาดนี้ว่าแอนดี้อะไรเว้ย นี้ ป้า สวัสดีป้า นี่ตัวละครอะไรอ๋อ แซน แซน โอเคไปหาลุงกันเลยเสียเวลาไปเยอะนะฮะ ดึกๆลิ้นผมพันกันนะฮะก็ขอโทษด้วยนะครับ โอเคนี่ครับลุงอยู่แถวๆนี้นี่ลุงนะฮะเดี๋ยวผมจะกดเข้าไปดูแล้วนะครับ เอานะครับปุ๊บ นี่ครับโอ้ดูนั่นสินี่เจ้าเป็นเจ้าของฟาร์มคนใหม่ที่ทุกคนพูดถึงกันนะในที่สุดก็ย้ายไปอยู่ที่หุบเขาฉันเจอแล้วล่ะนะฮะ เอ่อจะทำงานที่ฟาร์ม แฟร์เฮเวนมาหลายปีแล้วมันไม่มากแต่ก็เป็น งานสุจริตนะ โอเคนี่นะครับแปลเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณโชคดี ที่คุณได้รับทรัพย์สินจากปู่ของคุณนะมาฟรีๆนะ นี่นะครับ งั้นผมขอจบวิธีการสอนลงไว้ในเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ขอให้สนุกกับเกมครับบ๊ายบายครับ